Mind and body are one จิตและร่างกายเป็นหนึ่งเดียวกัน Power of imagination no limit C นะคะ พลังของการจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัด ร่างกายตอบสนองอย่างที่ใจคิดนะคะ และจินตนาการได้ 100% Point C เนี่ยมันก็คือเกิดจากที่จิตคุณนะคะสั่งร่างกายนะคะ สั่งแล้วพอมันเชื่อมกันปุ๊บคุณเห็นภาพนะคะ คุณส่งผลความรู้สึกลงไปที่ร่างกายนะคะ ร่างกายเกิดความเชื่อมั่นค่ะ ความรู้สึกอะว่าเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ 3 วิธีค่ะ ที่จะเชื่อมนะคะ ร่างกายจิตกับร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ข้อ 1 ก็คือ visualize นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือ self talk และที่ 3 ก็คือ write นะคะ เราจะไปกันทีละข้อค่ะ visualize คืออะไรนะคะ visualize ก็คือจินตนาการภาพที่ตัวคุณต้องการนะคะ แล้วคุณต้องใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปให้กับจิตใต้สำนึก เพราะว่าเราเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกที่ความรู้สึกจำได้นะคะภาพภูเขาน้ำแข็งนั้น เราเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกที่ความรู้สึก แล้วจิตใต้สำนึกนะมีพลัง 90% นะคะ ที่เราจะดึงออกมาใช้นะคะ ตรงนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำในข้อแรกเลย ในช่วงนี้ภาวะโควิดเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ใครคิดว่าเราจะขายที่ได้ นะคะ แฟนพี่ใหญ่มีที่อยู่ที่ชายทะเลอ่ะ ก็บอกติดประกาศแบบหรือส่งบอกคุณนู้นนี่มานานเลยว่ามีที่อยู่จะขาย ตอนนั้นไม่มีโควิดก็ยังเฉยๆ แต่เราเชื่อไง เราไม่ได้ไปอยู่กับว่าโควิดมันจะมาเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในชีวิตเรา เราก็คือเห็นภาพว่าขายได้แล้ว ขายได้แล้ว ขายได้แล้ว แล้วก็วันหนึ่งก็มีคนมาซื้อไปเซ็นสัญญาเรียบร้อย จ่ายตังโอนเงินกันเรียบร้อย ในภาวะโควิดแบบเนี้ย แค่คุณเชื่อ คุณเชื่อจริงๆ มันเกิดขึ้นแล้วหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเขาก็จะจัดให้คุณได้ผลลัพธ์ตามนั้นค่ะนะคะ แต่คุณต้องลงมือทำค่ะ นะคะ ข้อที่2นะคะ self talk ค่ะ คือพลังของการพูดซ้ำๆกับตัวเองทุกวันค่ะ
ฉันตั้งว่าฉันเป็นคนที่ไปได้ดูละครเวทีฟรี มันก็จะมีที่มาตอนแรกอ่ะแม่ซื้อให้บ้างนู่นนี่นั่นมีวันหนึ่งฉันก็มีลูกศิษย์โทรมาคือยังสนิทกันจนถึงทุกวันนี้นะโทรมาบอกว่าอาจารย์ครับเนี่ยผมจองบัตรเอาไว้แล้วก็ติดงานนู่นนี่นั่นอาจารย์ช่วยไปดูแทนหน่อยฉันเอาไหมเอาดิ ตั้งแต่นั้นนะฉันแบบเฮ้ยนี่แหละฉันจะเป็นคนที่ไปดูละครเวทีฟรีอันที่สาม write ก็คือการเขียน
พอยิ่งเขียนเนาะคุณก็จะยิ่งเชื่อไงเหมือนเห็นภาพใช่ไหมคะพูดเขียนเหมือนสุจิปุริอะเนาะยิ่งแบบคุณได้ทำซ้ำทำซ้ำเนี่ยมันจะเกิดความเชื่อ
ทั้งเห็นภาพทั้งพูดทั้งเขียน
เขียนได้ผลลัพธ์ตามนั้นค่ะ